สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาทำผสมปุ๋ยใช้เองกันดีกว่าไหมนะครับ เพราะมีพี่น้องเกษตรกร หลายท่านนะครับว่า ช่วยทำเรื่องการผสมปุ๋ยใช้เองให้หน่อยแล้วก็บอกข้อดีข้อเสียให้หน่อยนะครับ และวิธีการใช้เนี่ยการคำนวณเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วเราจะคำนวณสูตรปุ๋ยพวกนี้เนี่ยผ่านอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในหัวข้อวันนี้นะครับที่จะคุยสู่กันฟังคือ วิธีการผสมปุ๋ยใช้เองดีกว่าไหมนะครับ ขอฝากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับถ้าไม่สะดวกชมวิดีโอหรือติดต่อผมทาง YouTube ก็สามารถเข้าชมวิดีโอและติดต่อได้ทาง Facebook นะครับคือโลกแห่งการเกษตรทาง Facebook ปกติและ Facebook Fanpage เริ่มต้นเลยนะครับแม่ปุ๋ยที่เราจะต้องเตรียมในการผสมปุ๋ยใช้เอง แม่ปุ๋ยเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับแม่ปุ๋ยไนโตรเจนในปัจจุบันนี้ ก็จะใช้อยู่ประมาณสักสองตัวนะครับก็คือยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ และก็ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ จะใช้อยู่สองตัวนี้ แต่ส่วนมากเขาจะใช้ สี่หกศูนย์ศูนย์ เพราะจะช่วยใช้ในปริมาณที่น้อยกว่านั่นเองนะครับอันนี้คือแม่ปุ๋ยพวกไนโตรเจนนะครับ แม่ปุ๋ยตัวที่สองนะครับคือแม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสนะครับมีมีอยู่ทั้งหมดสองชนิดคืออันแรกก็คือพวกไดแอมโมเนียมฟอสเฟตนะครับก็คือ สิบแปด สี่หกศูนย์ นะครับ ปุ๋ยตัวที่สองก็คือ ศูนย์ สี่หกศูนย์ ตัวนี้เป็นฟอสเฟตหรือฟอสฟอรัสล้วนๆเลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับก็จะใช้ สิบแปด สี่หกศูนย์ โดยส่วนใหญ่จะใช้นี้คือปุ๋ยในท้องตลาดที่เรารู้จักกันเป็นกระสอบที่เราซื้อนะครับ จะใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสเป็น สิบแปด สี่หกศูนย์ นะครับเพราะมันจะให้ธาตุไนโตรเจนด้วยและก็ถูกกว่า ศูนย์ สี่หกศูนย์ ด้วยนะครับ แม่ปุ๋ยตัวต่อมาคือแม่ปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับแม่ปุ๋ยโพแทสเซียมในปัจจุบันนี้ ก็จะใช้อยู่ประมาณสองตัวก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หรือโพแทสเซียมซัลเฟต แต่ส่วนใหญ่นะครับใช้ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เป็นหลักเพราะ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เนี่ยจะมีราคาถูกกว่า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ พอสมควร หรือปุ๋ยตัวนี้นะครับที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปุ๋ยหวานนั่นเองนะครับ วิธีการผสมปุ๋ยนะครับต้องมีสูตรถามว่าสูตรปุ๋ยเนี่ยได้มาจากไหนนะครับได้มาจากอยู่ประมาณ สองถึงสาม แหล่งนะครับที่ผมค้นคว้าข้อมูลมาอย่างแรกนะครับ สูตรปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินก็คือพี่น้องเกษตรกรส่วนมากถ้าอยากทำสูตรปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินต้องส่งดินไปตรวจนะครับ กับกรมพัฒนาที่ดินที่อยู่ตามประจำจังหวัดบ้างหรือ อยู่ที่มหาลัยนะครับมหาลัยแต่ละคณะจะมีคณะเกษตรศาสตร์นะครับส่งไปวิเคราะห์กรมพัฒนาที่ดินจะฟรีนะครับแต่มหาลัยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเสียตังค์หรือเปล่านะครับพอได้ค่าวิเคราะห์ดินมาแล้ว มันก็จะมีสูตรปุ๋ยตามมาด้วยนะครับปัจจุบันนี้ ก็มีทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ท่านอาจารย์ ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยได้คิดค้น สูตรปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ซึ่งใช้กันมานานพอสมควรแล้วนะครับ ตัวที่สองนะครับ สูตรปุ๋ยตามอัตราการสูญเสียผลผลิตหรือ ตามค่าวิเคราะห์พืชนะครับ ตัวนี้เนี่ย จะให้สูตรปุ๋ยเนี่ยตามความต้องการของพืชนั่นเองนะครับ หรือบางครั้งก็มองอีกในแง่หนึ่งก็คือ เช่นขายผลผลิตอ้อยเท่าไหร่ ปริมาณธาตุอาหารที่สูญเสียไปเนี่ยก็ใส่กลับมาเท่านั้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวที่สอง ตัวที่สาม สูตรผสมตามที่ตนเองเห็นสมควรบางท่านนะครับ วิเคราะห์ดินมาแล้ว วิเคราะห์พืชมาแล้ว แล้วก็ มาวิเคราะห์ พื้นที่ของตัวเองนะครับ ก็อาจจะ กำหนดสูตรปุ๋ยขึ้นมานะครับ จากค่าวิเคราะห์ดินกับค่าวิเคราะห์พืชเนี่ย ให้มีสูตรตามความเหมาะสมของพื้นที่ แต่ตัวนี้เนี่ยต้องใช้ความชำนาญพอสมควรเลยนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จะใช้แบบที่สามนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้แบบหนึ่งกับแบบสอง หรือส่วนมากก็จะใช้เป็นปุ๋ยผสมเลยก็มีนะครับ เรามาดูวิธีการที่คำนวณปุ๋ยผสมเองเนี่ยเขาคิดคำนวณยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ ยกตัวอย่างสมมุติว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ย จะทำปุ๋ยสูตรหนึ่งก็คือ สิบหก สิบหก แปด จำนวน หนึ่งร้อย กิโล สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ ปุ๋ยไดแอมโมเนียมฟอสเฟต สิบแปด สี่หกศูนย์ นะครับ ยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ และโพแทสเซียมคลอไรด์ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับ จึงแม่ปุ๋ย พวก ทั้งสามตัวนี้ผมก็ได้กล่าวมาข้างต้นมันจะมีอยู่หลายตัวพอสมควรนะครับ วิธีคำนวณดังนี้นะครับ ตัวแรกที่จะคำนวณคือพวกฟอสฟอรัส ก็คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ เช่น มีปริมาณฟอสฟอรัส สี่สิบหก กิโลกรัมนะครับ จากแม่ปุ๋ย สิบแปด สี่หกศูนย์ เนี่ยคือ หนึ่งร้อย กิโลใช่ไหมครับ แล้วก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าถ้าเราอยากได้ฟอสฟอรัสเนี่ยสิบหก กิโลนะครับ แถวสุดท้ายนะครับ จะต้องใช้แม่ปุ๋ยแดบเนี่ยสิบแปด สี่หกศูนย์เนี่ยกี่กิโล แล้วก็นำจำนวน หนึ่งร้อย คูณ สิบหก หารด้วย สี่สิบหก กิโลนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณ สามสิบสี่จุดเจ็ดแปด กิโลกรัม อันนี้คืออตัว ปุ๋ย สิบแปด สี่หกศูนย์ ที่เราจะต้อง เอาออกมาจำนวนกิโลกรัมเนี่ยเพื่อมาผสมปุ๋ยเป็น สิบหก สิบหก แปด นั่นเองนะครับ ก็เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้แม่ปุ๋ย สิบแปด สี่หกศูนย์ นะครับ เพื่อให้ได้ฟอสฟอรัส สิบหก สิบหก ตามต้องการเนี่ยตามสูตร สิบหก ตามต้องการเนี่ยสามสิบห้า กิโลกรัมนะครับ อันนี้คือตัวฟอสฟอรัส ตัวที่สองที่จะต้องคำนวณหานะครับก็คือปริมาณไนโตรเจนนะครับ ปริมาณไนโตรเจน อ่าคือประมาณ สิบหก กิโลกรัม ก็มี วิธีการคำนวณดังต่อไปนี้นะครับไนโตรเจน สิบหก กิโลกรัม ก็คือจากสูตร สิบหก สิบหก แปด จาก หนึ่งร้อย กิโลนั่นเองนะครับ วิธีการคำนวณก็คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆนะครับ ปุ๋ยตัวแรกที่เราจะต้องคำนวณหาก็คือ ปุ๋ยไนโตรเจนที่ได้จากแม่ปุ๋ยแดบก็คือ สิบแปด สิบหก ศูนย์ มันจะมี ไนโตรเจนอยู่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อยู่ในกระสอบนั้นเราคำนวณดังนี้นะครับ แม่ปุ๋ยแดบหรือแม่ปุ๋ย สิบแปด สิบหก ศูนย์เนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยกิโล มีปริมาณธาตุไนโตรเจนอยู่ สิบแปด กิโลนะครับ ถ้าแม่ปุ๋ยแดบ สามสิบห้า กิโล สามสิบห้า กิโลหมายถึงเราคำนวณฟอสฟอรัสที่ผ่านมาตามข้อหนึ่งเมื่อกี้นะครับ จะมีไนโตรเจนอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอา สิบแปด คูณ สามสิบห้า หารด้วยร้อย เพราะฉะนั้นปริมาณปุ๋ยไนโตรเจน ในแม่ปุ๋ยแดบ สิบแปด สี่หกศูนย์เนี่ย สามสิบห้า กิโลที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ จะมีอยู่ประมาณ หกจุดสามศูนย์ กิโลกรัม อันนี้ปริมาณไนโตรเจนในแม่ปุ๋ยแดบที่ใช้ สามสิบห้า กิโลนะครับ มีไนโตรเจนอยู่ หกจุดสามศูนย์ กิโลกรัม การคำนวณต่อมานะครับก็คือหาปริมาณไนโตรเจนที่ยังขาดอีกเท่าไหร่นะครับ ปริมาณไนโตรเจนที่เราต้องการในสูตร สิบหก สิบหก แปด คำนวณคือ หนึ่งร้อย กิโล ต้องการไนโตรเจนทั้งหมด สิบหก กิโลใช่ไหมครับ แต่ไนโตรเจนมีอยู่แล้วที่เราได้จากปุ๋ยแดบ สิบแปด สิบหก ศูนย์เนี่ย มีอยู่แล้วอยู่ประมาณ หกจุดสาม กิโล เพราะฉะนั้น ยังขาดไนโตรเจนอยู่ประมาณ เก้าจุดเจ็ดศูนย์ กิโลกรัมนั่นเอง ถามว่า เก้าจุดเจ็ดศูนย์ มาจากไหนก็เอา สิบหก ลบ หกจุดสามศูนย์ ก็จะเหลือปริมาณไนโตรเจนที่ยังขาดอยู่ เก้าจุดเจ็ดศูนย์ กิโลกรัมนะครับ ทีนี้เวลาเราคำนวณหาปริมาณไนโตรเจน เก้าจุดเจ็ดศูนย์ กิโลกรัม เราจะคำนวณจากที่เราจะต้องใส่ปุ๋ยยูเรียคือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เข้าไปนั่นเองนะครับ วิธีคำนวณก็คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ก็คือปริมาณธาตุไนโตรเจน สี่สิบหก กิโลกรัม ต้องใช้แม่ปุ๋ยยูเรีย หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ถ้าปริมาณธาตุไนโตรเจนที่เราต้องการส่วนที่ขาดนะครับ เก้าจุดเจ็ด กิโลกรัมเนี่ยต้องใช้แม่ปุ๋ยยูเรียเท่าไหร่ แล้วก็นำร้อยคูณ เก้าจุดเจ็ด หารด้วย สี่สิบหก จะได้ อ่า ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า กิโลกรัม เพราะฉะนั้น ไนโตรเจนที่ต้องใช้จากแม่ปุ๋ยยูเรียเนี่ยจากสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เนี่ย คือ ยี่สิบสอง กิโลกรัม ปัดเป็นเศษขึ้นไปนะครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายนะครับก็คือคำนวณหาปริมาณธาตุโพแทสเซียมนะครับ จากปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ก็เทียบบัญญัติยางแบบเดียวกันนะครับ ก็คือปริมาณธาตุโพแทสเซียม หกสิบ กิโลกรัม ต้องใช้แม่ปุ๋ยม็อบหรือ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เนี่ย หนึ่งร้อย กิโลใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการธาตุโพแทสเซียม แปด กิโลกรัม ต้องใช้แม่ปุ๋ยม็อบ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็เอาร้อยคูณแปดหารด้วย หกสิบ นะครับ จะได้ทั้งหมด สิบสี่ กิโลกรัม เพราะฉะนั้น เราจะต้องใช้แม่ปุ๋ยม็อบ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สิบสี่ กิโลกรัมนะครับ อันนี้ครบทั้งสามตัวแล้วนะครับ ทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เพราะฉะนั้นปุ๋ยผสมสูตร สิบหก สิบหก แปด นะครับ จำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัมเนี่ย มีปริมาณธาตุน้ำหนักธาตุอาหารดังนี้ แม่ปุ๋ย สิบแปด สี่หกศูนย์ นะครับ จำนวน สามสิบห้า กิโลกรัม แม่ปุ๋ยสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ จำนวน ยี่สิบสอง กิโลกรัม แม่ปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สิบสี่ กิโลกรัมนะครับ นำทั้งหมดมาบวกกัน สามสิบห้า บวก ยี่สิบสอง บวก สิบสี่ นะครับ ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ ฉะนั้นมันยังไม่ครบร้อย เราจะผสมร้อยกิโล นอกจากนั้นคือตัวเติมนะครับ วิธีคิดตัวเติมก็คือ เราก็นำเอาร้อยเนี่ยคือเราจะผสมร้อยกิโลลบเจ็ดสิบเอ็ดคือแม่ปุ๋ยทั้งหมดเนี่ย จะได้ทั้งหมดยี่สิบเก้ากิโลกรัมอันนี้คือสารตัวเติมเพราะฉะนั้น นำแม่ปุ๋ยทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมบวกตัวเติมอีกยี่สิบเก้ากิโลกรัมรวมเป็นหนึ่งร้อยกิโลพอดีนะครับอันนี้วิธีการคิดคำนวณปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก แปดจำนวนร้อยกิโลกรัม คิดดังดังที่ผมกล่าวมานี้นะครับ หากพี่น้องเกษตรกรจะคิดสูตรอื่นก็ใช้ทำนองเดียวกันเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาแบบเดียวกันนี่นะครับแต่แม่ปุ๋ยก็ใช้เหมือนเดิมนะครับเช่นยี่สิบ แปด ยี่สิบ สิบห้า สิบห้า สิบห้าพวกนี้จะผสมเองก็คิดแบบเดียวกันนี่แหละนะครับ อันนี้เป็นหลักการคิดคำนวณนะครับ ตัวอย่างนะครับถ้าจะผสม ปุ๋ยสูตรต่างๆเนี่ยที่เขาคำนวณไว้เนี่ยผมนำมาจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ เช่นยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดอย่างเงี้ย ก็ใช้ยูเรียสี่สิบแปด สิบแปด สี่หก ศูนย์เนี่ยสิบหกโพแทสเซียมคลอไรด์สิบสองนะครับจำนวนปุ๋ยที่ผสมได้ก็คือเจ็ดสิบหกกิโลนอกนั้นก็คือเป็นตัวเติมนะครับ สิบห้า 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 สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบหก สิบเอ็ด สิบสี่ สิบสี่ สิบ สามสิบพวกนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรถ้าอยากได้ชุดนี้ก็สามารถผสมไปได้เลยนอกนั้นก็คือเป็นตัวเติมนะครับ ถ้าเป็นสูตรอื่นก็คำนวณตามที่ผมกล่าวมานั่นเองนะครับ ทีนี้เครื่องมือผสมปุ๋ยใช้เองเนี่ยเขาต้องเตรียมอะไรบ้าง หนึ่ง พื้นที่สำหรับผสมปุ๋ยนะครับควรเป็นพื้นที่ราบเรียบแห้งถ้าไม่แห้งไม่ได้ถ้าไม่แห้งเนี่ยมันจะทำให้ ปุ๋ยมันระเหยปุ๋ยมันจะเป็นน้ำนั่นเองนะครับเพราะนั้นเวลาเราใช้ก็ควรใช้พวกพื้นซีเมนต์จะดีกว่านะครับสองคือพวกจอบสำหรับตักคลุกเคล้าผสมปุ๋ยนะครับ สามก็คือเครื่องชั่งขนาดประมาณสักห้าสิบกิโลกรัมนะครับเพื่อใช้ในการชั่งแม่ปุ๋ยแต่ละอย่างสี่กระสอบ เพื่อจะเป็นเอาไปใช้ในการบรรจุ ปุ๋ยที่เราผสมแล้วเนี่ยไปหว่านในไร่นานะครับและตัวสุดท้ายสำคัญตัวที่ห้าก็คือแม่ปุ๋ย แม่ปุ๋ยแอมโมเนียมฟอสเฟต สิบแปด สี่หกศูนย์นะครับโพแทสเซียมคลอไรด์ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ และแม่ปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียม ส่วนวิธีการผสมปุ๋ยก็มีดังนี้นะครับ อันนี้ก็คือเลือกสูตรปุ๋ยและปริมาณที่ต้องการของปุ๋ยนั้นๆเช่น เลือกปุ๋ย สิบหก สิบหก แปด พวกนี้นะครับ ปลูกในนาดินทรายประมาณร้อยกิโลเนี่ยเวลาเราต้องเลือกคือเลือกสูตรปุ๋ยก่อนพูดงั้นนะครับ ข้อที่สองหาน้ำหนักแม่ปุ๋ยโดยการคำนวณตามที่ผมกล่าวมานะครับ ข้อที่สามพอได้จากการคำนวณเสร็จปั๊บ เราก็ชั่งแม่ปุ๋ยแต่ละชนิดเนี่ย ว่าจะได้ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับข้อที่สี่ นำแม่ปุ๋ยแต่ละชนิดที่ชั่งไว้เนี่ยนะครับ มาเทลงเป็นกองเป็นกองเป็นกองไว้นะครับแล้วข้อที่ห้าใช้จอบพลั่วพวกนี้คลุกเคล้าแม่ปุ๋ยแต่ละชนิดเนี่ย ให้เข้ากันอย่างดี คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็ควร ตักใส่กระสอบขนย้ายไปหว่านได้เลยนะครับ อันนี้เป็น หลักเกณฑ์การผสมปุ๋ยวิธีการผสมปุ๋ยนะครับ ข้อดีของการผสมปุ๋ยใช้เองนะครับ หนึ่ง ประหยัดค่าใช้จ่ายน้อยลง เช่นเกษตรกรต้องการปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 จำนวน พัน กิโลหรือ หนึ่ง ตันนะครับ ก็จะใช้แม่ปุ๋ย สิบแปด สิบหก ศูนย์ เนี่ย ประมาณ สามร้อยสามสิบ กิโล ก็จะเป็นเงินประมาณ สองพันหกร้อยสี่สิบ บาท ใช้แม่ปุ๋ย สี่สองศูนย์ศูนย์ จำนวน สองร้อย กิโล ก็ประมาณเป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถ้าแม่ปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เนี่ย สองร้อยห้าสิบ กิโล ก็จะใช้ประมาณเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมทั้งสามตัวแม่ปุ๋ยทั้งสามตัวนะครับ แม่ปุ๋ยไนโตรเจน แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัส แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ย เป็นเงินจากสูตร สิบห้า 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 นี้นะครับ จำนวน หนึ่ง ตันเนี่ย ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพราะนั้นถ้าเราไปซื้อ สิบห้า สิบห้า เป็นกระสอบเนี่ย สอบละ ประมาณ แปดร้อย บาทเนี่ย ก็จะแพงกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นตัวเลข ที่ทำไว้ ย้อนหลังไปหลายปีสมควรนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้แม่ปุ๋ยแต่ละตัวเนี่ยก็ลดราคาลงต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าผสมปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 เนี่ย ก็จะถูกกว่านี้อีกนะครับ อันนี้เขาเทียบไม่เห็นนะครับ ถ้าซื้อแม่ปุ๋ยสำเร็จรูปนะครับ สิบห้า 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 จำนวน หนึ่งพัน กิโลกรัมเนี่ย ในท้องตลาดขายอยู่ประมาณ ตันละ แปดพัน บาทนะครับ ตันละ แปดพัน บาท ในช่วงนั้นนะครับ เพราะนั้นการใช้ปุ๋ยผสมเองจะประหยัดเงินกว่า ก็นำ แปดพัน ลบ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ ต่อตันนี่ก็จะประหยัดเงินกว่าประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสิบ บาท ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ก็คือข้อที่หนึ่ง ข้อดีก็คือสามารถผสมปุ๋ยสูตรต่างๆเนี่ยได้โดยตัวเองได้เกือบทุกสูตร อยากได้สูตรไหนก็ทำสูตรนั้นนะครับ ข้อที่สอง ตัดปัญหาเรื่องปุ๋ยปลอมหรือปุ๋ยด้อยมาตรฐาน คือพวกธาตุอาหารมันไม่เต็มนั่นเองนะครับ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะเจอปุ๋ยปลอมในลักษณะนี้นะครับ หรือปุ๋ยไม่ได้มาตรฐาน ปุ๋ยปลอมก็คือมันธาตุอาหารมันไม่มี ปุ๋ยไม่ได้มาตรฐานคือมีแต่ไม่เต็มสูตรนะครับ ข้อที่สาม เกษตรกรที่มีปุ๋ยสูตรตามต้องการเนี่ยก็ใช้ได้ทันเวลา อยากได้สูตรไหนก็ผสมสูตรนั้นใช้นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อดี แต่ถ้าข้อจำกัดของการผสมปุ๋ยใช้เองนะครับ เมื่อนำแม่ปุ๋ยมาผสมกันแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเกิดความชื้น เพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรจะต้องใช้ให้หมดภายใน สิบห้า วัน ถ้าเลยกว่านั้น มันจะเริ่มแข็งตัวจับตัวกันเป็นก้อนนั่นเองนะครับ ข้อที่สอง จะต้องเสียเวลาและใช้แรงงานในการผสมนะครับ อันนี้ก็อาจจะ ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่นัก ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดจะผสมนะครับ แต่การผสมก็ต้องใช้ความรู้ ซึ่ง ซึ่งมันก็ได้ไม่ได้ใช้ยากนะครับ มันใช้ง่ายตามที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับ ถ้า ห้าร้อย กิโลครึ่งตันเนี่ยก็ใช้ประมาณ สามสิบ นาที ถ้าใครชำนาญหน่อยมีอุปกรณ์พร้อมหน่อยก็เวลา สิบถึงยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ข้อที่สาม แหล่งจำหน่ายแม่ปุ๋ยเคมีเนี่ยยังน้อยอยู่ ซึ่งในปัจจุบันก็มีเยอะพอสมควรนะครับ แต่ในส่วนที่พื้นที่ห่างไกลหน่อย บางแหล่งอาจจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ถ้าตัวเมืองใหญ่ๆมีหมดแล้วนะครับ ข้อที่สี่ ความน่าใช้ของปุ๋ยผสมเองเนี่ย มันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เหมือนไม่ค่อยเหมือนพวกปุ๋ยเคมีสำเร็จรูปนะครับพวกปุ๋ยคอมพาวเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเดียวเนี่ยอันนั้นน่าใช้แต่ถ้าเราผสมเองมันมันก็จะคล้ายๆพวก ปุ๋ยที่ขายตามท้องตลาดนะครับเรียกว่าปุ๋ยเบ้าเบน คือนำแม่ปุ๋ยแต่ละตัวมาผสมกันแบบของเราเนี่ยแหละนะครับแต่ของเราเนี่ยจะไม่ได้ผสม อย่างอื่นพวกการลดความชื้นกันความชื้นพวกนี้นะครับเพราะนั้นต้องใช้ให้หมดภายในสิบห้าวัน ข้อจำกัด สามสี่ ข้อที่กล่าวมาผมว่าก็ไม่น่าจะเป็นข้อจำกัดนะครับปัจจุบันนี้ก็ข้อจำกัดหลายข้อก็ลดได้มากพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นตารางนะครับสำหรับที่พี่น้องเกษตรกรจะผสมปุ๋ย แสดงความเข้ากันของแม่ปุ๋ยแต่ละชนิดนะครับบางครั้งก็ ตัว X เนี่ยคือเข้ากันไม่ได้ตัว L เข้ากันได้อย่างจำกัด โอเคเนี่ยหมายถึงเข้ากันได้นะครับดูตามตารางนี้เลยนะครับมันจะเป็นสูตรเป็นสูตรอยู่ถ้าเราจะผสมสูตรไหนก็ใช้แม่ปุ๋ยก็พยายามเลี่ยงในส่วนที่มันผสมกันไม่ได้นะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านใด จะเรียนรู้ไว้ในการคำนวณนะครับก็สามารถเรียนรู้ได้ตามที่ผมกล่าวมา แต่ถ้าหากท่านใดไม่อยากปวดหัว ผมก็มีวิธีดังต่อไปนี้ก็คือ การใช้ตาราง Excel นะครับที่ผม นำมาใช้คำนวณ ในพื้นที่ไร่นาของผมเนี่ยถ้าผมจะผสมนะครับพี่น้องเกษตรกรสามารถ โหลดและก็นำไปใช้ดังวิดีโอตามนี้เลยนะครับ
ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับจะโหลดไฟล์ไปใช้อันนี้เป็นไฟล์ Excel นะครับ มันจะอยู่คำอธิบายใต้คลิปตรงนี้นะครับเวลาเลื่อนลงมา มันจะอยู่ตรงคลิกตรงแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เอช ที ที พี OneDrive นะครับกดเข้าไปปั๊บมันก็จะ ให้ดาวน์โหลดพอดาวน์โหลดขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับเป็นสูตรคำนวณการผสมปุ๋ย นะครับมันจะเป็นไฟล์ zip พี่น้องเกษตรกรต้องแตกไฟล์ออกมาก่อนนะครับ ค่อยใช้ทีนี้เวลาเราแตกไฟล์แล้วให้ทำดังนี้นะครับ เราก็เข้าไปตรงไฟล์ที่มันอยู่นะครับมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็คลิกซ้อนแล้วก็ show in folder ตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏไฟล์ที่เราต้องการนะครับผมโหลดมาหลายอันแล้วตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นไฟล์ zip แล้วก็คลิกขวา นะครับโหลดลงมาคอมพิวเตอร์ แล้วก็ extract extract เป็นสูตรคำนวณผสมปุ๋ยที่จะหาง่ายนะครับ รอเวลาสักนิดหนึ่งในการ extract นะครับ ก็คือการแตกไฟล์นั่นเอง ตอนนี้ไม่มีรหัสนะครับพอได้มาแล้วนะครับมันจะมี ไฟล์อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ เรียกว่าสูตรคำนวณการผสมปุ๋ยสำหรับผสมเอง แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ มันจะเป็นสูตรทาง Excel นะครับให้พี่น้องเกษตรกร ท่านใดที่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าพวก โน้ตบุ๊ก พี ซี พวกนี้ก็ได้นะครับ เมื่อพี่น้องเกษตรกรเปิดขึ้นมานะครับจะมีช่องอยู่สองช่องนะครับด้านล่างนะครับด้านล่างช่องแรกเนี่ยชีตแรกหรือแผ่นแรกเนี่ย ตัวนี้จะใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนเป็น ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ หรือแอมโมเนียมซัลเฟต และช่องที่สองนะครับจะใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนเป็นยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับเรามาดูช่องแรกที่ใช้แม่ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตหรือ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ กันนะครับ ด้านบนเลขหนึ่งนะครับเขาเขียนว่าสูตรปุ๋ยที่ต้องการ อันนี้เป็นการกรอกสูตรปุ๋ยลงไปเลยนะครับ แม่ปุ๋ยที่ใช้ก็จะมี สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมอยากได้สูตร สิบห้า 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 นะครับ สามตัวจะผสมตัวไหนนะครับ ก็กรอกเลขเข้าไปเลย N สิบห้า ฟอสฟอรัส สิบห้า แล้วก็โพแทสเซียม สิบห้า นะครับ กด Enter แค่นี้นะครับ มาดูช่องด้านล่างนะครับ ต้องใช้แม่ปุ๋ยที่ในการผสมนะครับ ปุ๋ยแดบ สิบแปด สี่หกศูนย์ เนี่ยใช้ สามสิบสองจุดหกหนึ่ง กิโล แอมโมเนียมซัลเฟต ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ ใช้ สี่สิบสามจุดสี่แปด กิโล โพแทสเซียมคลอไรด์ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ใช้ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ กิโล รวมนะครับ รวมปุ๋ยที่ใช้เนี่ย หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลนะครับ อันนี้เกิน ร้อย กิโลแล้วเพราะว่าเราใช้แม่ปุ๋ย ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ เนี่ยมันจะใช้เยอะกว่าแม่ปุ๋ย สี่หกศูนย์ นั่นเอง เพราะนั้นสูตรนี้นะครับ สิบห้า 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 เนี่ยถ้าใช้ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ เป็นแม่ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ จะไม่ต้องเติมฟิลเลอร์นะครับ ฟิลเลอร์ก็หมายถึงตัวเติมให้มันครบร้อยนั่นเอง อันนี้มันเกินแล้วไม่ต้องเติมนะครับ มาดูใช้แม่ปุ๋ยยูเรียกันบ้าง การใช้แม่ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบศูนย์ศูนย์ นะครับ สมมุติว่าผมต้องการสูตรปุ๋ย สิบห้า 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 เหมือนกันนะครับ ก็กรอกไนโตรเจน สิบห้า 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 นะครับ ก็กด enter ดูข้างล่างต้องใช้แม่ปุ๋ยดังนี้ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ เนี่ย สามสิบสองจุดหกหนึ่ง กิโลนะครับ ยูเรียนะครับ สี่หกศูนย์ ใช้ สิบเก้าจุดแปดห้า กิโล โพแทสเซียมคลอไรด์ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ รวมแล้วที่เราจะทำปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นะครับ ใช้แม่ปุ๋ย สาม ตัวเนี่ย รวมกันแล้วได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่หก กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ครบ ร้อย กิโล เราต้องเติมฟิลเลอร์อีกประมาณ ยี่สิบสอง กิโลนะครับ ให้มันครบร้อยนั่นเองนะครับ ก็นำจำนวน หนึ่งร้อย มาลบ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่หก นั่นเองนะครับ ก็ประมาณสัก ยี่สิบสอง กิโลที่เราต้องเติม โดยปกติแล้วก็ไม่ค่อยเติมกันนะครับ ปุ๋ยผสมส่วนมากก็คือผสมแล้วจะใช้เลยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเห็นว่าถ้าจะผสมเป็น ร้อย กิโลเนี่ย ในทางที่เขาผสมกันขาย เขาจะต้องเติมฟิลเลอร์เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ เอาอีกตัวอย่างหนึ่งครับ สมมุติว่าผมจะทำ ยี่สิบ แปด ยี่สิบ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ แล้วก็กรอก ยี่สิบ แปด ยี่สิบ นะครับ ก็กด enter ก็ได้ปุ๋ยแม่ปุ๋ย สาม ตัวรวมทั้งหมด แปดสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ กิโล เพราะนั้นตัวนี้นะครับ ก็ใช้ฟิลเลอร์หรือตัวผสมอีกให้ครบร้อยกิโลประมาณ สิบสาม กิโลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดจะโหลดใช้ตารางคำนวณนี้ก็สามารถโหลดไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งการใช้แอปพลิเคชันนะครับ
หลังจากที่การใช้จำนวนโดยตาราง Excel ไปแล้วนะครับ ทีนี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือปัจจุบันนี้มันเร็วนะครับ ใช้เป็นแอปพลิเคชันการผสมปุ๋ย ซึ่งมีแอปตัวหนึ่งที่ผมจะขอแนะนำ ให้พี่น้องเกษตรกรโหลดไว้ใช้ในการผสมปุ๋ย อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับ คือแอปตัวนี้นะครับ Fertilizer Mix นะครับ เป็นแอปที่ใช้ในการ กรอกสูตรผสมปุ๋ยขึ้นมา แล้วก็มีส่วนอัตราส่วน แม่ปุ๋ย สิบแปด สี่ หก ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ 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 หก ศูนย์ มาเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่า แต่ละส่วนเนี่ยจะมีส่วนผสมเท่าไหร่ ใช้เท่าไหร่ ฟิลเลอร์เท่าไหร่ บอกหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของแอปพลิเคชันนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเดี๋ยวไปชมในวิดีโอนี้เลยนะครับ ว่ามีหลักการการใช้ยังไง
เดี๋ยวเรามาดูคำนวณสูตรปุ๋ยโดยใช้แอปพลิเคชันกันก่อนนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรมา หน้าโทรศัพท์ของเรานะครับ ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ ก็เข้าตรง Play Store นะครับ แล้วก็กดคำว่า Fertilizer Mixing Calculate นะครับ อันนี้เป็นการคำนวณ ทีนี้ มันจะมีตัวสีส้มๆเนี่ยนะครับแอปแอปตัวนี้สีส้มๆเนี่ย ชื่อว่า Fertilizer Mixing Calculator นะครับ แล้วก็กดติดตั้งลงไป อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ พอติดตั้งเสร็จปั๊บมาก็จะให้ ให้เราเปิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา แล้วก็กดเปิดนะครับ ทีนี้พอกดเปิดขึ้นมาหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะใส่นะครับ สมมุติว่าต้องการสูตรปุ๋ย ยี่สิบ แปด ยี่สิบ นะครับ ก็จะเติมตัวเลข ยี่สิบ แปด ยี่สิบ นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก แล้วก็กด calculate นะครับ อันนี้พี่น้องเกษตรกรดูนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะมี อัตราที่ต้องใส่ว่าใส่เท่าไหร่นะครับ จะเป็นยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ เนี่ย ใส่ สามสิบหกจุดหกเจ็ด กิโล ปุ๋ยดับนะครับ สิบแปด สี่หกศูนย์ เนี่ย สิบเจ็ดจุดสามเก้า กิโล แล้วก็ปุ๋ยม็อบนะครับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เนี่ย สามสิบสามจุดสามสาม กิโล และก็เขาจะบอกว่าต้องเติมฟิลเลอร์อีก สิบสองจุดหกหนึ่ง กิโลนะครับ เพราะนั้น ยี่สิบแปด ยี่สิบ โดยใช้แม่ปุ๋ยที่เป็นยูเรียนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงสีดำๆเนี่ย สี่หกศูนย์ศูนย์ ไนโตรเจนฟอร์มเนี่ย คือแม่ปุ๋ย ที่ใช้ปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ เป็นแม่ปุ๋ย ด้านล่างสุดดูนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบ without filler ตัวนี้คือ แม่ปุ๋ยสามตัวนะครับ ก็คือ สี่หกศูนย์ศูนย์ สิบแปด สี่หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ โดยปราศจากตัวเติม ตัวเติมก็คือฟิลเลอร์ ทั้งหมดรวมกันแล้วนะครับ สามสิบ สามสิบหกจุดหกเจ็ด สิบเจ็ดจุดสามเก้า สามสิบสามจุดสามสาม เนี่ย รวมกันแล้วได้ แปดสิบเจ็ดจุดสามเก้า กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เขาเขียนว่า ยี่สิบ แปด ยี่สิบ with filler อันนี้ก็คือพอรวมฟิลเลอร์แล้วจะได้ ร้อย กิโลพอดีนะครับ เพราะนั้นฟิลเลอร์ที่เราต้องเติมก็คือ สิบสองจุดหกหนึ่ง กิโลนะครับ ถามว่าในความเป็นจริงเราเติมไหม ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เติมกันหรอกนะครับ ยกเว้นบริษัทที่เขาผลิตขายก็จะเติมกันนะครับ เอาอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้ ยี่สิบแปด ยี่สิบ เนี่ยคือใช้ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เป็นแม่ปุ๋ยไนโตรเจน แต่ถ้าจะใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนเป็น ยี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ เราก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็กรอก ยี่สิบแปด ยี่สิบ นะครับ อ่า ฟอสฟอรัสนี่เป็น แปด โพแทสเซียมนี่เป็น ยี่สิบ ได้สูตร ยี่สิบแปด ยี่สิบ แต่เรากดไนโตรเจนฟอร์มตรงนี้นะครับ เป็น ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็กด calculate ปั๊บ ข้างล่างนี้เราก็จะได้เป็น แม่ปุ๋ย เอ เอส เนี่ย เป็นแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ แปดสิบจุดสามสาม กิโลนะครับ ปุ๋ย ดับ สิบแปด สี่หกศูนย์ เนี่ย สิบเจ็ดจุดสามเก้า กิโล ปุ๋ย ม็อบ เอ็ม โอ พี เนี่ยนะครับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เนี่ย สามสิบสามจุดสามสาม กิโล ตัวนี้ฟิลเลอร์ไม่ต้องเติมนะครับ ฟิลเลอร์เนี่ย ศูนย์ กิโลกรัม ถามว่าทำไมไม่ต้องเติม ดูสองแถวสุดท้ายนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบ without filler ก็คือ ปุ๋ยผสมที่มีไม่มีฟิลเลอร์เนี่ยได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลจุดศูนย์ห้า นะครับ กิโลกรัม ซึ่งมันเลย ร้อย กิโลไปแล้วนะครับ แล้วถามว่าทำไมมันเลย ร้อย กิโลนะครับ เพราะว่าการใช้แม่ปุ๋ยที่เป็น ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ เนี่ย เป็นแหล่งของธาตุไนโตรเจนเนี่ย จะใช้ปริมาณมากกว่าไนโตรเจนที่ได้จากยูเรีย สี่หกศูนย์ นั่นเอง จึงไม่ต้องเติมพวกฟิลเลอร์นะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดอยากได้แบบที่ไม่ต้องเติมฟิลเลอร์นะครับ ไม่ต้องเติมตัวเติมพูดง่ายๆให้มันครบร้อยกิโลเนี่ย ก็ใช้ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ก็ได้ แต่ถ้านะครับ อยากได้ตัวที่มีความ เข้มข้นไม่ต้องเติมเยอะเนี่ยก็ใช้ สี่หกศูนย์ศูนย์ เอานะครับ แต่ถามว่า สี่หกศูนย์ศูนย์ กับ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยนะครับ ตัวไหน ควรใช้ตัวไหนดี ต้องไปเทียบดูราคาดูเนื้อปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็นี่ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ว่าที่ ใช้ในการคำนวณปุ๋ยผสมเองนะครับ ชื่อว่า Fertilizer Mixing Calculator นะครับอันนี้ก็พี่น้องเกษตรกรก็สามารถโหลดได้นะครับ
ครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีการผสมปุ๋ยใช้เอง เริ่มตั้งแต่แม่ปุ๋ยใช้แม่ปุ๋ยอะไรบ้างนะครับ แม่ปุ๋ยไนโตรเจนก็จะมี สี่หกศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสเนี่ยนะครับก็ใช้ สิบแปด สี่หกศูนย์ หรือ ศูนย์ สี่หกศูนย์ แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมก็ใช้ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ หรือ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ อันนี้แม่ปุ๋ยทั้งสามตัว วิธีการคำนวณก็เริ่มตั้งแต่ การคำนวณโดยใช้สมองของตัวเองนะครับ ต่อมาก็ใช้ตาราง Excel สุดท้ายก็เป็นแอปพลิเคชันผ่านมือถือนะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดสะดวกแบบใดก็ใช้แบบนั้นนะครับ เริ่มต้นเนี่ย ถ้าใครยังคำนวณไม่เป็นนะครับ การใช้แอปพลิเคชันเนี่ย ถ้าอยากรู้ที่ไปที่มาเนี่ย ก็ลอง ย้อนไปดูตามที่ผมคำนวณนะครับ ใช้ใช้หลักการแบบเดียวกันนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตร Excel ก็ตามหรือแอปพลิเคชันก็ตาม ใช้หลักการแบบเดียวกันนะครับ ครับก็หวังว่าจะเป็นกับประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอฝากคติธรรมในการทำงานของหลวงพ่อชาสุภัทโทนะครับ ดูไม้ท่อนนี้สิ สั้นหรือยาว สมมุติว่าคุณอยากได้ไม้ที่ยาวกว่านี้ ไม้ท่อนนี้มันก็จะสั้น แต่ถ้าอยากได้ไม้ที่สั้นกว่านี้ ไม้ท่อนนี้มันก็จะยาว หลวงพ่อชาสุภัทโท สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ